สบายดีสวัสดีครับ ตอนนี้อ้อมก็อยู่อยู่ที่แถวห้างเอ็มซีเฟียนะครับชมพาท่านผู้ชมมาถ่ายภาพเก็บบรรยากาศยามกลางคืนเนาะบอกเลยเลยว่าย่านนี้ประดับประดาไปด้วยแสงไฟแล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ก็มีความสวยงามนะผมนะเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับย่านนี้ก็เป็นอ่าย่านนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะนะครับผมเพราะเป็นย่านที่แบบน่าท่องเที่ยวนะครับผมนะดูตรงต้นไม้ก็ประดับประดาไปด้วยไฟแล้วนะครับโอ้สวยจริงๆทุกคนว้าวดูยามค่ำคืนนะครับสวยงามสุดยอดทุกคนดูโอ้โหสวยจริงๆจัดหนักจัดเต็มประเทศไทยปีนี้ตรงต้นไม้ก็ไม่ธรรมดาทุกคนประดับประดาไปสุดนู่นนะทุกคนนะจนสุดอ่าสวนนะทุกคนนะปะเดี๋ยวขอขึ้นไปดูด้านบนข้างบนก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับปีนี้จัดด้วยธีมทะเลต้นคริสต์มาสด้วยธีมทะเลนะทุกคนว้าวจะมีหมึกกุ้งอะไรครบทุกสิ่งทุกอย่างปูนะเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับเออสวยทุกคนโอ้ปีนี้สวยจริงๆโอ้ว้าวโอ้ยสวยสวยโอ้จะหนักจะเต็มเลยครับเริ่มแล้วทุกคนเรืออีกไม่กี่วันก็ปีใหม่แล้วนะข้างบนสวยทุกคนข้างบนสวยจริงๆเออจากเมื่อคืนห้างเอ็มซีเฟียนะครับตรงถนนแถวอ่าพร้อมพงษ์ครับถนนสุขุมวิทเนี่ยเนาะก็น่าเดินมากๆครับผมนะตกแต่งสีไฟสวยงาม อืม ก็ฝั่งนี้ไม่เปิดทุกคน ฝั่งนี้ไม่เปิดเนาะนี่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับ อืมฝั่งนี้ปกติจะเปิดนะแต่ว่า น่าจะเกี่ยวกับไฟหรือเปล่านะปกติเปิดสวยงามเลยนะครับผม บอกได้เลยว่าเดิน ยามค่ำคืนของประเทศไทยนี่ ไม่น่ากลัวนะครับผมไม่น่ากลัวดังที่คิดเนาะ เพราะว่า คนเดินเยอะมากแล้วก็ให้อ่ามีแสงสว่างเยอะครับผม สิ่งหนึ่งก็คือแบบมันมีความปลอดภัยอยู่แล้วนะทุกคนครับ กล้องวงจรหนึ่งเสียงดีผมนะตรงนี้ก็ จะมีน้ำพุนะครับผมนะแสดงน้ำพุเนาะ สวยสวยสวยทุกคน เออ อืมสวยสวย ผมว่าถ้าแบบว่าจัดน้ำพุใหญ่ๆกว่านี้นะ คนน่าจะมาดูเยอะนะทุกคนนะช่วงแบบเป็นเวลาเนาะ นี่แบบจัดอ่าไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับเล็กๆ ไปมาเดินดูไปดูข้างบนนะครับ ไปดูตรงอ่าหน้าห้างแล้วผมนะ ว่าเป็นยังไงเนาะเพราะว่าต้นคริสต์มาสผมมาถ่ายแล้ว อ่าตอนกลางวันนะครับ ไปดูตอนกลางคืนว่าจะสวยขนาดไหน โอเคครับทุกคนเราขึ้นมาดูด้านบนเนาะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นต้นคริสต์มาสนะครับผมนะ แต่ฝั่งนี้น่าจะสวยกว่าครับผมเพราะว่า เขาเรียกอะไรนะ ต้นใหญ่กว่าแล้วก็ เห็นหลายๆคนมาถ่ายแล้วผมนะ มันสวยจริงๆ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูคนน่าจะเยอะนะครับ ว่าเนาะจะเข้าสู่เทศกาลอ่าคริสต์มาสแล้วครับผม แล้วก็ปีใหม่เนาะ ปีใหม่ก็วันที่สามสิบเอ็ดเดือนนี้ครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะไปไหนทุกคนนะ ก็น่าจะเก็บภาพบรรยากาศแถวกรุงเทพนี้แหละครับ ให้พี่พี เอฟ ซี เนาะได้เห็นนะครับผม ว้าสวยจริงทุกคน ประดับด้วยต้นไม้เนาะ ดูดิทุกคน ว้า โอ้ยทุกคนสวยจริง ว้าว สวยมากทุกคน อ่า มันลอดได้ทุกคนนะสามารถลอดเข้าไปได้นะแล้วก็ เข้าไปถ่ายรูปได้ทุกคน โอ้สวยทุกคน สวยมากครับผมโน สูงมากแล้วก็ใหญ่มากแต่ละห้างนี่จัดแบบ ไม่เหมือนกันเลยนะทุกคนนะอันนี้น่าจะธีม อ่าดอกบัวไหมทุกคนไม่แน่ใจว่าเป็นดอกบัวหรือเปล่านะ ตัวเล็กนั่นก็สวยนะครับ โอ้สวยจริง ไปผมจะพาทุกคนลอดไปฝั่งโน้น สวยขนาดไหน อ๋อข้างในคล้ายๆแบบคล้ายๆอ่าธีมมังกรนะทุกคน ว้าวโอ้ คนค่อนข้างให้ความสนใจนะทุกคนครับ ไม่สวยไม่รู้จะว่ายังไงเลยทุกคน <laughs> ทุกคนมาเห็นก็ต้องถ่ายรูปนะครับผม สวยเกิน ไป ผมก็จะได้เดินทางกลับแล้ววันนี้ โอ้ยจะเหนื่อยเหนื่อยมาทั้งวันครับวันนี้ ขอซื้อตั๋วรถไฟฟ้ากลับก่อน โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมเนาะกดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปครับ วันนี้กล่าวสวัสดีครับ สบายดี